สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้พามาเบิ่งถนนนะครับ ถนนเพิ่งจะสร้างเสร็จนะครับ สร้างเสร็จใหม่ๆฝนพออยู่ฝนเข้ามา เสียหายหลายเลยครับนะ โอ้สุดยอดเลย ฝนตก หลังจากฝนตกครับ ถนนข้างหมู่บ้านนะครับ เสียหายครับ เสียหายหลายเลยครับ พื้นที่การเกษตรบ่ต้องพูดถึงครับ เสียหายแล้วครับนะ เป็นคลองเลยครับเดี๋ยวเป็นคลองเลยพูดนะ สุดยอดเลยครับ ว่าอยากสิภาคเลยครับ นี่คือพิกัดจังหวัดยโสธรครับตำบลบ้านทุ่งมนตำบลทุ่งมนอำเภอคำเกิดแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ พามาดูถนนหลังจากฝนหยุดนะครับ เสียหายมากเลยครับนะ เสียหายมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอ้นะ ไม่อยากพากเลยครับ เสียหายมากเลย จะพาจะเดินไปดูนะครับ ถนนกลายเป็นคลองทันทีเลยครับ ถนนกลางข้างหมู่บ้านไม่ใช่กลางหมู่บ้านนะครับ ข้างหมู่บ้านนะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา มาแค่นี้ละไม่ต้องมา มาแค่นี้ละ ถนนกลายเป็นคลองทันทีเลยครับ โอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ